มิลยี่สิบสองมิลขนาดเท่าแฮนด์เดิมไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่โตขึ้นกว่าเดิม
นั่งก็จะประมาณนี้นะครับ ดูเท้าครับ ดูที่เท้า
โช้คผมผมผมสายช้อนอ่ะผมได้มาคู่นี้เก้าร้อยเอง ไม่งั้นเดี๋ยวจะคุยกับเพื่อนๆไม่รู้เรื่อง
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับพี่เอแล้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาในส่วนของแฮนด์นะครับ ว่าเปลี่ยนแฮนด์แบบไหนไม่ต้องเปลี่ยนสายคลัตช์ไม่ต้องเปลี่ยนสายเบรกเดี๋ยวพามาดูรถพี่เอ นี่นะครับแฮนด์รถของพี่เอไม่ต้องเปลี่ยนสายคลัตช์ไม่ต้องเปลี่ยนสายเบรก ราคาพี่
สี่ร้อยนิดๆสั่งจากเอ่อ Shopee ครับเอ่อเดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ฝาก แอดมินเขาไว้ให้
คือตรงนี้ต้องเจาะตรงไหนอะไรไงพี่อธิบายเลย
เอ่อใช้เดิมหมดเลยครับทุกอย่างเป็นของเดิมหมด แฮนด์แฮนด์เป็นแฮนด์แฮนด์มิลยี่สิบสองมิลขนาดเท่าแฮนด์เดิมไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมทุกอย่างใส่ของเดิมหมดอาจจะมีสายคลัตช์ตึงนิดนึงถ้าเพื่อนๆไม่สบายใจก็ขยายสักสามสี่นิ้วได้ แต่แต่แต่ที่ที่ที่นี่ใช้ของเดิมหมด
จุดยึดพี่จุดยึด
จุดยึดจุดยึดเดิมเลยใช้จุดยึดเดิมทั้งหมดเลยไม่ได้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 มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช้ใส่แทนแฮนด์เดิมได้เลยครับ
อื ม ก็รูยึดเดิมเนาะ
จุดยึดเดิมอาจจะต้องมีเจาะเจาะที่ใส่ประกับเพราะว่าในประกับเนี่ยมันจะมีจะมีมีมีตัวล็อกกันประกับเคลื่อน
อยู่รถเดิม อืม
ซึ่งแฮนด์เดิมก็มีเหมือนกันครับ
แล้ว feeling
feeling อ่ามันจะขี่เท่ๆหล่อๆนะเพราะแฮนด์จะกว้าง อ่าใช้ความเร็วสูงๆก็ได้สักร้อยร้อยยี่สิบได้ครับ
อืม
ก็โอเค
แฮนด์มันจะเบากว่าเดิมแล้วก็เพราะว่า
แฮนด์เบากว่าเดิม balance รถ
ถอดตุ่มแฮนด์ออกนะ
ใช่ครับ balance รถก็ดีครับแล้วแต่คนชอบ ไอ้ที่ผมไม่ใส่ตุ๊กตาเพราะว่ามันมันจะบังมันจะบังตรงนี้แล้วมันจะดูรก
แล้วตรงนี้ อ่าแล้วมันก็จะไขกุญแจยาก
ใช่อันนี้คือคือสิ่งที่ผมผมพอใส่แฮนด์นี้แล้วมันมันเหมือนแฮนด์เดิมมันจะดูโล่ง
ตัวอย่างตุ๊กตาแฮนด์ก็ของพี่สิงห์อ่าโอไปถ่ายอ่า
อ่าประมาณนี้
ของพี่สิงห์ นี่
อ่ามันจะยกขึ้นแต่อันนี้มันเป็นอันเดิม
อ่า
มันจะดู
อันนี้ก็คือมีตุ๊กตาแฮนด์
ครับ
สายคลัตช์สายเบรกเดิมเหมือนกัน
ใช่
อ่า
เอ่อตามที่เขาคุยคุยกันมาแฮนด์สูงไม่เกินไม่เกินหกนิ้วใช้สายเดิมได้หมด
อืมอันนี้ของพี่สิงห์ก็ประมาณสองนิ้วนี่ตุ๊ตุ๊กตาแฮนด์
อ่าไม่เกินไม่ถ้าถ้าถ้าไม่เกินถ้าสูงไม่เกินหกนิ้วอ่ะ ใช้ใช้สายเดิมทั้งคลัตช์ทั้งเร่งได้หมดเลยครับ
อืม ที่พี่เอ๋บอกเมื่อกี้เนาะที่ว่าใส่ตุ๊กตาแฮนด์แล้วมันจะนี่แหละเนี่ยเนี่ยองศาการมองเรือนไม้อ่ะเราจะ
อ่า ใช่
เราจะเห็นไม่ค่อยชัดอ่า
แล้วเราเรามองเข้ามาเนี่ยมันมันจะไม่ดูโล่งเหมือนแบบนั้นไม่เหมือนกับแฮนด์เดิม
อ่า เพราะว่าตุ๊กตาแฮนด์มันจะสูงขึ้นแล้วก็ทำให้แฮนด์สูงแล้วก็อาจจะบังนิดนึง
ใช่ครับ ด้วยด้วยประเด็นคือผมเตี้ยด้วยแหละ
<laughs> พี่เอ๋ก็สูงแค่หนึ่งร้อย
ห้าสิบแปด
อ่าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ร้อยห้าสิบแปดนั่งแล้วเป็นยังไงอ่า
อ่า
นี่นะครับก็มาดูนะครับอันนี้คือ อย่างที่บอกไปนะครับว่าพี่เอ๋ก็ไปปาดเบาะมาแล้วประมาณสองนิ้วนะพี่นะ
ครับประมาณสองนิ้ว
อ่าลงสองนิ้วแล้วก็เปลี่ยนโช้คเป็นสองร้อยเจ็ดสิบมิลของ วาย เอส เอส
ครับ
ท่านั่งก็จะประมาณนี้นะครับดูเท้าครับดูที่เท้า ก็จะ
เต็มอุ้งเท้า
เอ่อ เท้าก็จะลงพื้นได้เยอะพอสมควรนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะช่วยได้นะครับสำหรับทั้งโหลดโช้คแล้วก็ปาดเบาะอืม
โดยหลักๆก็จะลงไปประมาณอยู่ประมาณ สี่ห้า นิ้ว จากจากความสูงเดิมนะ
อืม อ่าจากปาดเบาะสองนิ้วแล้วก็เอาโช้ค
โชคลง
อ่าเปลี่ยนโช้คลงอ่า ก็โอเคนะครับอันนี้ก็แนวทางสำหรับคนที่ตัวเล็กๆแล้วก็แฮนด์อันนี้คือแบบ signature เลยบอกเลยรถพี่เอ๋เบามากถ้าใครแบบขับแฮนด์เดิมๆแล้วหนักนะเปลี่ยนแฮนด์แบบพี่เอ๋เบามาก
คือด้วยด้วยด้วยแฮนด์จะสูงขึ้นมาอีกสักประมาณสองนิ้วแล้วมันเราไม่ก้ม
อืม
แล้วก็ แฮนด์มันจะกว้าง ขี่สบายหน่อยขี่
สบายไม่ปวดไหล่นะพี่นะ
ใช่ครับยังยาวๆสบายครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
ก็รถของพี่เอ๋ดัดแปลงอะไรมาบ้างพี่นอกจาก แฮนด์
โช้คหลัง เปลี่ยนโช้คหลังเป็นของยอดนิยมของรุ่นนี้ วาย เอส
สองเจ็ดศูนย์มิล
ใช่ครับ
อืมเท่าไหร่พี่
โช้คผมผมผมสายช้อนอ่ะผมได้มาคู่นี้เก้าร้อยเอง ได้คู่นี้มาเก้าร้อยเป็นมือเป็นเป็นของ
อืม
พวกที่แบบของของคนที่เขาใส่แล้วเขาไม่ไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเขาถอดก็ช้อนมาเก้าร้อย
อืม
ก็ติดแหลกข้างเพิ่ม กระเป๋าข้าง เพิ่มแหลกข้าง
อืม
ก็ประมาณนี้
กระเป๋าเท่าไหร่พี่คู่หนึ่ง
กระเป๋าคู่หนึ่งประมาณพันสองครับสั่งจาก Shopee เหมือนกันผมเป็นลูกค้าดีเด่นของ
อืม
Shopee
<laughs> ตอนนี้อะไรนะคูปองเต็มเลย
คูปองมากมายไก่กอง
<laughs> แล้วก็
แล้วก็มี กันล้ม
อืม
กันล้มนี่ของ Classic Light
อืมเท่าไหร่พี่เท่าไหร่
การ กันล้มเนี่ยตอนนั้นผมได้โปรโมชั่นมาแค่พันเดียว
อืม
กันล้มนะ แล้วก็มีมีแข้งการ์ดแข้งของอันนี้ของค่าย โคล่าเรนเจอร์ การ์ดแข้งแล้วก็ แล้วก็ชุดนี้ ชุดนี้ก็ของโคล่าเรนเจอร์เหมือนกัน
อืมแข็งเท่าไหร่กันแข็งพี่
การ์ดแข้งประมาณพันแปดครับ
พันแปดอ่าแล้ว
เป็นงานเป็นอลูมิเนียมงานดีครับใช้ได้
อ่าพันแปดแล้วก็ตัวนี้นี่นี่นี่
เบา ตัวนี้ก็พันแปดเหมือนกัน
เออ
ใส่เพิ่มความวิบวับ
คู่หนึ่งนะครับข้างบนข้างล่างอย่างนี้
คู่เลย ใช่ใช่ใช่
ก็มันเข้ากับไอ้นี่นี่เนาะพี่เนาะ
ก็ ครับ
เข้ากับสีเนี่ยคือแบบ
<laughs>
สีโคมอ่ะมันจะเข้ากับสีแบบมิ้นมิ้นแบบนี้เฮาเชนเกรอืม
ใช่ อ่า มันออกออกพาสเทลแล้วก็มีชุดท่อไปผ่ามา
แบบนี้เลย
ชุดท่อผ่ามา
อืม
ก็เปลี่ยนคัดกลางของชัยรัตน์ทองอยู่แล้วก็ปลายผ่าของร้านช่างหลีกองปากครับ
อืม
โอเค
เดี๋ยวก็เราก็จะให้ฟังเสียงท่อนะครับอีกสักครั้งหนึ่งเดี๋ยว การล้มอ่ากลับมาที่การล้มก่อนพี่มันดียังไงอะ
อ่ะกันล้ม ทีแรกอ่ะผมก็ไม่กะจะใส่หรอก ก็เพื่อนๆในกลุ่มนี่แหละบอกว่าใส่เถอะพี่ คือออกมาวันแรกปุ๊บผมโดนเลยล้มแปะ ถ้าไม่มีกันล้มตัวนี้ถังผมไปแน่นอนไม่เหลือ รถสีนี้ต้องขยันครับไม่ขยันไม่สะอาด ขยันนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวจะคุยกับเพื่อนๆไม่รู้เรื่อง
อ่าถ้าไม่มีการล้มนะครับก็บอกได้เลยสิ่งที่จะโดนนี่
เรียบร้อย แน่ๆครับ
อ่า
แน่ๆอันนี้รอยยังอยู่
ถ้าเกิดว่าไม่มีการล้มนะถ้าโดนถังนะครับคืองานหยาบเลยทีนี้
<laughs> ใช่งานหยาบ
ไปเคาะใหม่หรือว่าจะรออะไหล่ใหม่มันก็จะนานเนาะพี่เนาะกว่าที่เราจะขับกลับมาขับหรือว่ามาใช้รถได้อีก
งานหยาบเลย ใช่ครับ วันแรกที่ออกรถเลยด้วยล้มแปะด้วยพื้นไม่เท่ากัน
อืม
รถเอียง เรียบร้อย ครับ
มาฟังเสียงท่อกัน เดี๋ยวพี่อธิบายก่อนท่อทำอะไรมามั่ง
อ่าท่อของผมทำอยู่สองช่วงช่วงแรกคือเปลี่ยนท่อนท่อนกลางท่อนแคท เปลี่ยนท่อนแคท เป็นท่อของของสำนักชัยรัตน์ทองอยู่ได้มา หกร้อยลมส่ง ปลายปลายผมไม่ผ่า ปลายไปผ่ามาที่ร้านช่างหลีกองปราบโชคชัยสี่ครับ ปลายผ่ามาประมาณพันแปด ก็ได้เสียงที่ถูกใจ ชอบเราเราเราชอบเสียงนุ่มๆ แต่ไม่ถึงกับลั่น แต่ถ้าเกิดลากก็ลั่นแน่ ส่วนที่ได้มาอีกอย่างคืออัตราเร่งที่ดีขึ้นชัดเจน
แต่เสียงดังกว่าบอก
แน่นอน อัตราเร่งดีขึ้นชัดเจนแล้วก็เสียงเสียง ได้เสียงที่ถูกใจเราอ่ะ ครับ
เอาพี่จัดเลยเสียงมา ก็ลองฟังเสียงกันดูนะครับรถพี่เอ๋ ก็ถูกใจก็ตามลายแทงที่พี่เอ๋ว่าเมื่อกี้นี่เลย จัดไป ก็ประมาณนี้เลยนะครับแบบนี้เลยแต่เอาจริงๆนะผมชอบนะ
ประมาณนี้ครับ
เสียงนี้นะผมชอบนะ น่าจะเป็นเพราะมันยังแน่นอยู่หรือเปล่าเนาะ
ก็ ผมถามเรื่องเรื่องเรื่องเสียงที่แน่นเนี่ยมันเกี่ยวกับใยแก้ว
อืม
ก็ผมก็ถามช่างนั่นแหละว่าอายุการใช้งานของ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 ใยแก้วเนี่ยประมาณเท่าไหร่ช่างว่าประมาณหนึ่งปี
อืม
ประมาณหนึ่งปีหนึ่งปีครึ่งอยู่ที่ที่ใช้รถ ระยะการใช้รถว่าเป็นยังไงแต่ว่า ผมว่าน่าจะโอเคอ่ะ อ่าค่าอัดใยแก้วครั้งต่อไปอยู่ประมาณแปดร้อย แปดร้อยครับก็ถือว่าไม่หนักไม่เบา
อืม ราคาทั้งเส้น
ราคาใช่ ราคา
ที่ไปทำมาสองช่วงอ่ารวมราคารวม
ที่ทำทั้งเส้น สองพันสี่
สองพันสี่ก็คือผ่า
เปลี่ยนแคท
อ๋อเปลี่ยนแคทก่อนอ่า
ผ่าผ่าพันแปดใช่ไหม
อ่า
แล้วก็อันนี้อีกหกร้อย
อืม
ก็สองพันสี่
อืมก็ถือว่าราคาดี
พอ พอๆกับท่อแต่ง
อืม
แต่เราเราเราได้เสียงที่เราถูกใจ ประมาณนี้ครับ
ก็คือเสียงก็จะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าในส่วนตรงนี้ของพี่เอกก็จะเบาแล้วก็นุ่มกว่าหน่อยถ้าใครไม่ชอบลั่นมากๆอืม
ต้องต้องฟังเสียงจริง ต้องฟังเสียงจริง
ถ้าใครไม่ชอบลั่นมากๆก็ของพี่เอกก็ถือว่าโอเคแล้วก็ของพี่สิงห์ก็จะดังกว่านี้ถ้าใครชอบแบบพี่สิงห์ก็สามารถไปซื้อท่อแต่งที่ร้านชัยชาญทองอยู่แต่งได้เลย
ครับ
ชอบท่อผ่าก็ ร้านช่างลี่กองปราบอ่า
อ่าช่างช่างหลีกองปราบ
ถ้าถ้าถ้าใครแบบอยากฟังเสียงจริงๆนะครับมาที่นี่
มาต้องมา
หนึ่งหนึ่งหกบาร์
เดี๋ยวผม
คอฟฟี่นะครับหนึ่งหก
เดี๋ยวผมจะป้ายยา
หนึ่งหนึ่งหก Coffee Bar นะครับก็ เดี๋ยวมาฟังเสียงรถของพี่สิงห์แล้วก็รถของพี่เอกันได้นะครับอยากใครอยากฟังเสียงสดๆนะครับแล้วก็ นี่ก็เป็นแนวทางการแต่งของพี่เอนะครับเล็กๆน้อยๆสมาชิกในกลุ่มโยโรคลับของเรานะครับ
จริงๆ จริงๆอยากให้ฟังเสียงท่อจริงเสียงใน
อืม
ในในคลิปมามันอาจจะแบบเบาบ้างอะไรบ้างมีเสียงอื่นแทรกบ้างแต่ได้ฟังเสียงจริงอ่ะผมเชื่อว่าคุณจะชอบ
อืม ใช่จะได้รู้อารมณ์ว่าเราเอ้ยอยากได้แบบนี้ไหมอ่า
ใช่ ใช่มาลองขี่มาลองเทสได้ครับ
อ่า
ไม่ห่วงรถ
ก็นี่ครับชาวแก๊งเราก็จะมาอยู่แถวนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะลงเพจให้ชมเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเราจะมา meeting กันก็จะมีวันนัดหมายส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของวันอาทิตย์นะครับ
อาทิตย์อาทิตย์ช่วงเช้า
อ่าวันอาทิตย์ช่วงเช้าๆแบบนี้ตั้งแต่
เก้าโมง
เก้าโมงไปจนถึงเที่ยงบ่ายโมงมันแล้วแต่ครับว่าบางทีบางทีก็ไม่กลับกันนะครับอย่างนี้ก็เนี่ยตอนนี้ก็ ก็เกือบบ่ายโมงนะครับแต่ว่าคือด้วยความที่ว่าแบบนั่งไปเรื่อยๆครับชิวๆถ้ายังไม่หิวข้าวก็ยังไม่สลายตัวกันง่ายนะครับ
นั่งเมาส์มอย คุย คุยกันแลกเปลี่ยนทิปเทิบ
เออ คลิป
แลกเปลี่ยนการใช้รถอะไรประมาณนี้แล้วส่วนใหญ่
แนวทางการแต่งนะครับมาดูกันได้สำหรับ
อ่าประมาณนี้
รถคลาสสิกอย่าง Royal Enfield Classic สามห้าศูนย์ หรือว่าจะเป็น Interceptor Hunter อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฮันเตอร์ก็จะจะแปลงร่างแล้วเร็วๆนี้กำลังรอช้อนของอยู่
อ่า ก็เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวจะให้โอมารีวิวในส่วนรถของโอนะครับเป็น Royal Enfield Hunter สามห้าศูนย์ นะครับ เพราะว่าตอนนี้รถน้องก็ยังรออะไรอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะมาให้รีวิวอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ของแต่งให้ได้ชมกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางการแต่งของพี่เอครับ
ขอบคุณครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.